เล่นหุ้นแล้วพังเพราะคุณดู YouTube และก็ฟังคนอื่นมากเกินไป คุณจำตอนที่คุณเข้ามาในตลาดใหม่ๆ แล้วคุณกำไรได้ไหมครับ ใครที่เข้ามาเพราะหุ้น OR จำตอนที่กำไรจากหุ้น OR ได้ไหมครับ ตอนนั้นมันคือตอนที่คุณยังไม่คิดเยอะ คุณเป็นเหมือนกับผ้าขาวที่ยังไม่แปดเปื้อนอะไรเลยอะตอนนั้นแบบความรู้แบบคลีนและลีนมากๆ รู้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นอะตอนนั้นอะแต่ตอนนี้คุณกลับขาดทุน ทั้งๆที่คุณเนี่ยมีความรู้แบบเยอะขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลย สาเหตุที่คุณขาดทุนตอนนี้ทั้งๆที่มีความรู้เนี่ยเป็นเพราะคุณรับข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเยอะจนเกินไป และมันทำให้คุณเนี่ยไม่โฟกัสที่ตัวเองหรือว่าแบบไม่โฟกัสที่สภาพจิตใจตัวเองว่าตอนนี้ performance หรือว่าแบบ how to วิธีการของตัวเองเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า ไปโฟกัสที่วันนี้หุ้นตัวไหนมา วันนี้อะไรมาหุ้นตัวไหนดี ไปโฟกัสที่ตรงนี้แทน และดูข่าวสารดู YouTube เป็น 10 10 ช่อง เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ พอคุณเป็นแบบนี้จากที่เคยเป็นผ้าขาวตอนนี้ผ้าขาวผืนนั้นนะครับถูกแปดเปื้อนไปด้วยความรู้หุ้น ซึ่งความรู้หุ้นเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่มันแบบทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายคือข่าวสารที่มันประเดประดังเข้ามา เพราะว่าที่มันพังเนี่ยเป็นเพราะคุณเนี่ยดูเยอะจนเกินไป แต่ก่อนนะครับผมมั่นใจมากว่าชีวิตคุณเนี่ยการลงทุนของคุณเนี่ยคุณเคยมีความสุขมากกว่านี้ มากกว่าตอนเนี้ยที่คุณเป็นอยู่ บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามองว่าสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ที่แบบดูเยอะเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา เขาก็จะไม่ยอมแก้ พอเขาเริ่มเฟลเขาเริ่มแบบไม่มีความสุขในการลงทุน เขาก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ ศึกษาเพิ่มเรื่อยๆ มันก็จะทำให้แบบยิ่งเยอะเข้าไปอีก มันก็จะวนลูปไปอีกทีนี้ชีวิตจะวุ่นวายเรื่อยๆ แล้วก็ติดอยู่ในวังวนเนี้ยไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะครับ วิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ไหนๆก็จะดู YouTube แล้วนะครับ ก็ผมมีหัวข้อมาแนะนำด้วยกันนะครับ ข้อที่ 1 ดูให้หมดว่าเราอ่ะชอบสไตล์การลงทุนแบบไหน ให้รู้กว้างๆก่อนว่าการลงทุนแบบไหนที่เหมาะกับชีวิตเรานะครับ เช่น งานเรายุ่งมากงานเราเนี่ยไม่มีเวลาเฝ้าจอ ก็เทรดหรือว่าลงทุนแบบที่มันถือยาวหน่อย แบบเนี้ยจะเหมาะกับเรา ที่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เงื่อนไขชีวิตคนไม่เหมือนกันนะครับคำว่าดีเนี่ยจึงเป็นคำตอบส่วนบุคคลของแต่ละคนว่าแบบไหนดีหรือไม่ดีนะครับ ดังนั้นเลือกมาก่อนว่าแบบไหนที่แบบนี้แหละที่อาจจะเหมาะกับเรา ถ้าเกิดว่ายังหาไม่เจอเนี่ยก็ค่อยๆหาไปว่าแบบเนี้ยเงื่อนไขชีวิตเราเป็นแบบเนี้ยแล้วค่อยเลือกมานะครับ หลังจากที่เลือกได้แล้วนะครับ ให้มาตามข้อ 2สำหรับใครที่เป็นมือเก่าเนี่ยตามข้อ 2 ได้เลยนะครับ ตัดช่องที่ไม่ใช่สไตล์นั้นออก แล้วให้เหลือการลงทุนแค่แบบเดียว อย่างเช่น ทุกคนเลือกมาแล้วว่าโอเค เราจะเป็นการเทรดระยะกลางกับระยะยาว ก็ตัดช่องที่เป็น day trade ทิ้งไปหรือว่าช่องที่เป็นแบบอื่นที่ไม่ใช่สไตล์เนี้ยทิ้งไปเลย เพื่อที่จะให้เหลือแบบสไตล์เดียวทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้สไตล์การลงทุนหรือว่า mindset ในการลงทุนมันแกว่ง แล้วมันจะสับสนนะครับ ถ้าเกิดว่า เราติดตามหลายช่องอะ mindset พี่ๆจะสับสน ไม่ใช่ว่าพี่ๆไม่มีความรู้นะ พี่ๆมีความรู้แต่ mindset เราจะสับสนนะครับ ดังนั้นข้อ 2 คือช่องไหนไม่ใช่ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ข้อที่ 3 หลังจากเลือกช่องมาแล้ว ฝึกแบบนั้นอย่างต่ำๆเนี่ย1ปี ห้ามทำแบบอื่นเลย ย้ำว่าห้ามทำแบบอื่นนอกจากแบบที่คุณเลือกมา ถ้าฝ่าฝืนข้อนี้คุณต้องเริ่มกระบวนการทั้งหมดด้วยการนับหนึ่งใหม่ เพราะถ้าเกิดว่าเราฝึกไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปหยุดกลางคันเนี่ยการฝึกมันจะขาดตอนแล้วก็การฝึกอีกหนึ่งสไตล์เนี่ยมันจะฝึกอีกแบบนึงซึ่งชีวิตจะเริ่มใหม่ไม่จบไม่สิ้นนะครับ ดังนั้นก็ฝึกต่ำๆ1ปีนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกได้แล้วว่าจะลงทุนแบบไหน ข้อที่4นะครับการดูข่าวสารของหุ้นหลักๆนะครับผมจะแนะนำเป็นเว็บไซต์ set.or.th เป็นที่แรกเลย นี่คือที่แรกนะที่ทุกคนต้องไปดูทุกเช้า ถ้าเกิดว่าอยากตามข่าวจริงๆ ถ้าจะตามช่องอื่นอีก ผมก็แนะนำให้เลือกมาแค่1ช่อง แล้วเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปแกะหุ้น ไปโฟกัสที่หุ้นตัวเองไปเลย ได้ประโยชน์กว่าเยอะนะพี่ๆได้ประโยชน์กว่าเยอะมาก เพราะว่าบางคนเนี่ยไปตามข่าวเยอะเกินไป เยอะขนาดที่ว่ามีชื่อหุ้นเยอะ แต่ว่าไม่ได้แกะหุ้นตัวไหนแบบลึกๆเลย แบบนี้คือการลงทุนมันจะไม่ค่อยโอเคนะครับ ดังนั้นโฟกัสตัวเดียวไปเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมมีอะไรให้พี่ๆไปลองฝึกพิสูจน์ดูนะครับ ลองจับเวลาที่พี่ๆดูข่าวสมมติว่าพี่ๆดูข่าว3ช่อง ลองจับเวลาดูว่า3ช่องนั้นเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง แล้วเอาเวลาตรงนั้นไปนั่งศึกษาหุ้นที่พี่ๆชอบอะแบบละเอียดยิบเลย สมมติว่าดูข่าว4ชั่วโมง3ช่อง4ชั่วโมง เอา4ชั่วโมงเนี้ยไปแกะหุ้นตัวเดียวตัวนั้นที่พี่ๆชอบลองดู แล้วการลงทุนหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยจะมั่นใจมากกว่าฟังคนอื่น หรือว่าฟังคลิปใน YouTube เยอะมาก คือถ้าพี่ๆเอาเวลาทั้งหมดไปแกะหุ้นเนี่ยความมั่นใจเนี่ยคนละโลกเลย ลองดูครับทุกคน แล้วก็ข้อที่5นะพี่ๆอันนี้สำคัญนะครับ ฝึกอยู่นิ่งๆนะครับ เจริญสติแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยๆเนี่ย15ถึง30 นาทีพอละต่อวันนะครับอย่างต่ำๆนะ เลิกสนใจคนอื่น เลิกสนใจสิ่งต่างๆ รอบตัว สนใจแต่ตัวเองพอนะครับ โฟกัสที่ตัวเองไปเลยนะครับ แล้วก็สติของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ไขว้เขวไปกับสิ่งต่างๆ และไม่ตื่นตระหนกกับข่าว และไม่ตกใจขายหุ้น บางครั้งเนี่ยคุณจะแบบว่าชอบไปแบบตามข่าว ตามนู่นตามนั่นตามนี้แล้วตกใจอะแบบหุ้นโหถือมาดีๆลง 5% ขายทิ้ง พอขายทิ้งเท่านั้นแหละ วิ่งไป 30% งี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสติดีอ่ะเราไม่หวั่นไหวตามข่าว ข่าวมันเป็นปัจจัยแค่ชั่วคราวอ่ะถ้าเราดูพื้นฐานหุ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราโฟกัสที่ตัวเอง สติดีเราจะไม่ตกใจ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ทุกครั้งที่คุณพลาดเป็นเพราะอารมณ์ล้วนๆเลย ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความรู้คุณมีความรู้แต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยที่ไปตามข่าวตอนนั้นอ่ะมันพาไป ถ้าให้บอกว่า 6 ข้อที่ผ่านมาเนี่ยอะไรสำคัญสุด ข้อสุดท้ายสำคัญสุด ผมมั่นใจมากว่าคนที่สอนหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครสอนเลย คือการเลือกที่จะทิ้งความรู้ที่คุณไม่ชอบ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอยากลงทุนหุ้นเนี่ยไปหาความรู้เยอะๆสิ แต่ไม่มีใครบอกเลยว่า ให้ทิ้งความรู้ที่คุณไม่ชอบอะโยนทิ้งไปเลย ไม่ต้องเก็บเพิ่ม ให้ทุกอย่าง clean และ lean ที่สุด ให้คุณเหลือแค่สิ่งที่ชอบแล้วโฟกัสไปเลยครับผม ให้เรียบง่าย lean และ clean ที่สุดต่อสภาพจิตใจคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีวิธีการเนี้ย วิธีการที่คุณกำลังใช้อยู่เนี้ยอยู่แล้ว อย่าเปลี่ยนวิธีอื่น ให้ใช้วิธีนั้นไปเรื่อยๆ ย้ำว่าถ้าชอบวิธีที่คุณใช้อยู่ตอนนี้นะ และแบบแค่ mindset พังเฉยๆอ่ะใช้วิธีนี้ต่อไป ทีนี้ผมมีตัวอย่างเคสของผมมาเล่าให้ฟัง คือตอนเนี้ยผมแวะไปฝึกตลาด Forex อยู่ ผมเลือกที่จะทิ้งความรู้ทั้งหมดที่อยู่ในตลาดหุ้น indicator ต่างๆ หรือว่าแบบเทคนิคต่างๆ ที่อยู่ในตลาดหุ้น ผมทิ้งหมดเลย และเหลือแค่แท่งเทียนเปล่า ผมเลือกที่จะทิ้งคู่เงินทั้งหมด ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหมดทุกประเภท เพื่อเทรด Index แค่ตัวเดียว ดังนั้นกระบวนการฝึกของผมทั้งหมดจะ clean และ lean มาก เพราะว่าผมโฟกัสที่ Index แค่ตัวเดียว ผมก็จะได้ backtest Index แค่ตัวเดียว ศึกษาพฤติกรรม Index แค่ตัวเดียว การทำแบบนี้มันจะไม่รกสมองแล้วก็สบายต่อจิตใจในการฝึกมากๆ และมีสิ่งหนึ่งที่ผมแยกออกได้ทันที ผมตอบได้ว่า Index ตัวนี้ซื้อแบบไหนแล้วมีโอกาสขาดทุน ซื้อแบบไหนแล้วมีโอกาสได้กำไรมากกว่า ผมไม่ได้รู้แบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Forex นะครับ แต่ผมแยกออกว่าซื้อแบบไหนแล้วมีโอกาสโดน ช่วงแบบไหนที่ Index ตัวนี้ไม่ค่อยโอเค ช่วงแบบไหนที่ Index ตัวนี้มันกำลังวิ่ง หรือว่าช่วงไหนควรหลีก ผมก็จะตอบได้ทั้งหมด เพราะว่าผมโฟกัสตัวเดียวและวิธีการเดียวด้วย ผมเลือกที่จะทิ้งทุกอย่าง ดังนั้นนะครับ การฝึกอะไรบางอย่างเนี่ย บางครั้งถ้าเกิดว่าชีวิตวุ่นวายและสับสนเกินไป ให้เลือกทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นและสิ่งที่ไม่สบายต่อจิตใจเราออกนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นมือใหม่แล้วแบบฝึกเทรด Forex ฝึกเทรดหุ้นแล้วไปโฟกัสคู่เงินเป็น10 10คู่ ไปโฟกัสที่หุ้นแบบ 70-80 ตัวแล้วเทรดพร้อมกันอะไรประมาณนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันรับข้อมูลเยอะจนเกินไปนะครับ มันจะวุ่นวายเปล่าๆนะครับ ใครเจอปัญหาลองเอาทั้ง 6 ข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน ผมมั่นใจ 100% นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับใครที่ลองศึกษาด้วยตัวเอง งมเองแล้วก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ลองทำตามทฤษฎีแล้วก็ยังไม่เห็นกำไร ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียน 2 คอร์สไว้ support นะครับ ใครที่ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้ปิดคลิปทิ้งได้เลย ใครที่สนใจฟังต่อครับผม คอร์สเรียนที่1นะครับสำหรับคนที่อยากซื้อแล้วถือยาว แต่ลองทำเองแล้วซื้อแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ ผมแนะนำเป็นคอร์สนี้เลยครับผม เศรษฐีหุ้นรุ่นถัดไปนะครับ เป็นการลงทุนแบบสไตล์ Hybrid Investor นะครับ เนื้อหา จะเป็นแบบ how to นะครับ ก็คือบอกไปเลยว่าขั้นที่ 1 2 3 4 5 ทำอะไรบ้างและทำไปเพื่ออะไร โดยเนื้อหาจะถูกแบ่งออกเป็น 2 part คือ 1 part ของ Technical นะครับ สรุปโดยรวมคือ ซื้อหุ้นแบบไหนแล้วได้เงิน ทุกคนเข้ามาในตลาดเพื่อหาเงินนะครับ ผมก็จะสอนวิธีหาเงินก็คือตอบโจทย์นะครับ พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ย part นี้เนี่ยนักเรียนทุกคนจะแยกออกว่า ซื้อหุ้นแบบไหนแล้วขึ้น ซื้อหุ้นแบบไหนแล้วไม่ขึ้น ถ้าซื้อแล้วขึ้นก็คือได้ตังค์ภาพรวมของ part 1คือแบบนี้ part ที่2นะครับเป็น part ของ Fundamental จะเป็น part ที่พาสแกนว่าหุ้นพื้นฐานดี ต้องเช็คยังไง ผมสอนสไตล์เดิมนะครับ ก็คือสไตล์ how to คือบอกไปเลยว่าขั้นที่ 1 2 3 4 5 เช็คตรงไหนไปดูอะไรบ้าง ชี้เป็นจุดๆเลย เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้เป็นเร็วที่สุดนะครับ พอเอา 2 part มารวมกัน part ที่1นะครับผมสอนไปแล้วทุกคนก็จะแยกออกว่าหุ้นแบบไหนซื้อแล้วขึ้น กับ part ที่ 2 วิธีเลือกหุ้นพื้นฐานดี เรียนจบคลาสนี้แล้วพี่ๆก็จะได้หุ้นพื้นฐานดีที่ซื้อแล้วมันขึ้นสำหรับคนที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้นะครับ ก็คือ1นะครับสามารถหารายได้เสริมก็คือเงินเดือนจากการเทรดระยะกลางทำคู่กับงานประจำไปได้เลย กับแบบที่2นะครับพี่ๆก็จะเป็นคนที่เทรดหุ้นระยะยาวเพื่อหาเงินก้อนรายปีได้ หรือถือยาวแล้วหุ้นขึ้นนั่นเองสำหรับโบนัสนะครับ ผมจะพาเฝ้าหุ้นชุดเดิมๆ อัปเดต list หุ้นให้ทุกต้นเดือนตลอด 6 เดือนนะครับ และเฝ้าไปด้วยกันยาวๆเลยนะครับ ใครเทรดระยะกลางกับถือยาวคอร์สนี้เหมาะคอร์สนี้จะไม่เหมาะกับการ day trade หรือว่าแบบเทรดสั้นรายวันนะทุกคนเป็นระยะกลางที่หาเงินเดือน แล้วก็ระยะยาวที่เก็บเงินก้อนเป็นรายปีนะครับ ส่วนใครที่อยากได้แบบเนื้อหาครบถ้วนนะครับ ทั้งเทคนิคและพื้นฐานหุ้นเรียนคอร์สเดียวจบไปเลยอ่ะผมแนะนำเป็น one year coaching one year coaching เนี่ยจะต่างจากคอร์สเศรษฐีหุ้นเมื่อกี้นะครับ ก็คือ one year coaching เนี่ยจะมีพาทำการบ้านทุกสัปดาห์ตลอด 1 ปีเต็มและผมจะคอยดูแลแบบส่วนตัวนะครับ ตัวนี้คือมีไลน์ส่วนตัวผมด้วยนะครับ ก็คือสามารถทักถามได้เอาจนกว่าพี่ๆจะเข้าใจสำหรับพี่ๆมือใหม่ก็คือสามารถถามได้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆแบบถามบ่อยๆอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เรียนรู้เป็นไวขึ้นนะครับ เนื้อหาทั้ง 2 คอร์สนะครับ เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ทบทวนได้ตลอดชีวิตไม่มีลบนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ลงไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ